โอ้โหนี่เป็น lightsaber ของไคโลเรนนี่นา ดูซิมีอะไรอยู่ข้างในกันนะ เมื่อคุณเป็นเด็กติดเกม เธอจะมาค้างบ้านฉันใช่ไหม ไม่อะผมจะกลับบ้านไปเล่นเกม ไรนะ โอกาสดีๆแบบนี้หายากนะ อ่าไม่อะผมจะกลับไปเล่นเกมที่ผมรัก ฝากขับไปส่งผมที่บ้านหน่อยสิ เมื่อคุณตายแล้วแต่ไม่ลบประวัติ Google Chrome
อือหือ ประวัติใช่ย่อยเลยนะเนี่ย นี่อะไรอ่ะจ๊ะฮะแหมตอนมีชีวิตอยู่มีแต่ของเด็ดๆนะเนี่ย
เดี๋ยวฉันจะโชว์ความสามารถของหมาฉันให้พวกนายได้ดูโอเคไหม ก่อนอื่นก็นั่งลง ปัง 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 เฮ้ยออกไปซื้อน้ำแข็งกัน <gasps> ไม่ ผมขอเสนอแอปแท็กซี่ฉบับครอบครัว หากคุณกดเจอคนขับเป็นพี่ดอมแล้วก็ เขาจะพาคุณเหินฟ้าข้ามน้ำข้ามคลองไปเลย ไม่พาคุณวนให้เสียค่ามิเตอร์ฟรีๆ จังหวะนี้ จี พี เอส ไม่มีความหมายอีกต่อไป เพราะนี่คือแอปแท็กซี่แบบครอบครัว
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาโชว์รถของผมนะครับ เห็นรถที่อยู่ตรงหน้าตรงนั้นหรือเปล่าครับเพื่อนๆ เท่ไหมล่ะครับแม่รถอะไรเท่จริงๆแต่ไม่ใช่รถผมครับ
เมื่อคุณบอกเพื่อนว่าให้ทำตัวเนียนๆ มึงแอบส่องสาวๆโต๊ะด้านหลังสิ โคตรน่ารักเลยอะแต่มึงต้องเนียนๆหน่อยนะกูเนียนเสมอ น่ารักจังครับ
เอ้า
กระพริบตาใส่เขาเมื่อคุณอยากเป็นแฟน กระพริบรัวๆเลยครับผัวค่ะ เอ๊ะอะไรมาติดล้อวะเนี่ย อย่าบอกนะตะปู อ๋อ แค่ก้อนหินอย่างนั้นเหรอ ฮ่ายไม่น่าล่ะ รถกูถึงได้คว่ำอยู่ตรงนี้เนี่ย รอแป๊บนะพวกเดี๋ยวฉันขึ้นไป นี่โทษนะ เธอสนใจ นินเทนโด้ ไหม โอ้ นั่นสายชาร์จ นินเทนโด้ นี่ ใช่แล้ว เจ๋งเป้ง คุณมีเกมเยอะไหมอ่ะ เราจะเล่นอะไรกันดีอ่ะจะประตูล็อกแบบใส่รหัสด้วย ชิบหายแล้ว โทษทีนะพอดีว่าฉันมีแค่สายนะ แต่สายก็เล่นกับก้นคุณได้นะ อือหือ เปิดประตูทีเพื่อน
เอาละเช็คกล้องสักแป๊บหนึ่งวันนี้ผมจะมาโชว์รถคันใหม่ของผมที่เพิ่งโมมาสดๆร้อนๆเลยอย่าดูถูกมันเชียวเพราะพี่ดอมเคยบอกไว้ว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่ตัวรถมันอยู่ที่คนที่อยู่หลังพวงมาลัยต่างหากละโอ้ย
อ๋อดู step การใช้ลิ้นมัดได้เป็นห่วง ฮะทำได้แค่นั้นเหรอ ดูนี่ ถักทอรัวๆฮัชเชือปุ๊บปั๊บนี่ออกมาเป็นผืนเลย
พร้อมหรือยังเพื่อน
ดูก้าวแขนกูซะก่อนพร้อมมาตั้งนานแล้ว
โอเค
เอาละเอ้ยหนึ่งสองสามเอ้ยเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งเอาละหนึ่งสองสาม
ทำไมไม่ยกต่อละเพื่อน
กูกูยกไม่ขึ้นอ่ะ
ไหนบอกว่าพร้อม
กินยังไงให้หกเลอะพื้น แถมเลอะหน้ากูด้วย เพิ่มวอลลุ่มหน่อยสิ ว้าว เสียงโคตรสมจริงอะกูไม่เห็นได้ยินเสียงเพลงเลยอะ หยุดเล่นก่อน โทษที โอ้ยวันนี้ก็ร้อนเหมือนเดิม ขอซดน้ำเย็นๆสักป๋องสิ ทำอะไรในตู้เย็นอะแดเนียลมันร้อนน่ะ
มามาเจ้าไก่น้อยมาให้จับกินซะดีๆ เฮ้ย มีคนจะจับพวกเรากิน
รวมพลรวมพลังไก่ย่างวิเชียร
แม้แต่ผู้พัน เค เอฟ ซี ก็ต้องครัวครับนอนๆ
ฮึบ อุโน่เรียบร้อย ไว้มาแก้มือคราวหน้า คราวนี้เหน็บตูดไว้ก่อน โทนี่ เอ้า เป็นอะไรของเขาวะ เดี๋ยวโทนี่ กลับมาก่อน เอ้า ใจเย็นนะโทนี่ เป็นไรใจเย็นค่อยๆคุยกัน เดี๋ยว
วันนี้เดียนจะโชว์หมุนสเก็ตบอร์ดให้ดูนะคะนานๆเท่ไหมคะนานๆ
ขี้แอกก็หวั่นไส้อ้าว
อุ๊ยตาย
ไอ้รถข้างหน้านั่นมันจะโยกอะไรขนาดนั้นวะเนี่ยโอ้สงสัยช่วงล่างเขาดี
อืม ชงค็อกเทลแบบบาร์เทนเดอร์ เสร็จแล้วก็รินใส่แก้วแบบหล่อๆ นี่ เอาหก เบื่อย่าและกินทุกวัน กินมันฝรั่งทอดกรอบดีกว่างำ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 ฮึบ โอ้ย โอ้ยไม่ไหวว่ะ มือลื่น ดึงไม่ขึ้นเลยอ่ะอ๋อและในจังหวะนั้นเอง โชคชะตาก็ได้เข้าข้างผม อืมช้าก่อนน้องสาว จะรีบไปไหนจ๊ะ เฮียขอ แป้งบนหน้าหนูหน่อยนะ
อ่ะเอาเฮีย
โอ้ขอบใจมาก ดึงข้อต่อดีกว่า มือหายมันแล้ว ปั่นอยู่ดีๆจักรยานสลายซะงั้น เมื่อคุณต้องทิ้งขยะตอนกลางคืน โอ้ยมืดน่ากลัวจังเลย โอ้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยลูกด้วยค่ะ โอ้ยไปแล้วสับเกียร์หมาเลย เอ๊ะ ติดเข้าบ้านเลย
แม่บรรยากาศรถติดแบบนี้มันจะบีบแต่เล่นกันอยู่นั่นแหละนี่ต้องมีความสุนทรีแบบนี้สิครับต้องแบบสามช่าแบบนี้เซ่ เป็นไงลื่นหูขึ้นเยอะ
เขากลัวว่าเราจะไม่เห็นวันหมดอายุใช่ไหม เขาเลยสแตมป์มาบนแป้งเนี่ย จ๊ะเอ๋อุ้ย เข้ามาแล้วว่ะ เฮ้ย มาใกล้แล้วอ่ะ เย้ย
วันนี้ผมจะมาโชว์ตีเนียนตอนเรียนออนไลน์ให้ดูนะครับ นี่เรียนออนไลน์ใช่ไหมก็ปริ้นภาพตัวเองมาแปะแม่งเลย นี่ดูผลลัพธ์นะครับ เป็นไง เนียนไหม
คำเตือนห้ามเขย่าทำไมวะเพื่อน
ก็เขาห้ามเขย่าอ่ะ
แล้วถ้าฉันเขย่าล่ะเพื่อน
มันอาจจะอันตรายก็ได้นะเพื่อน
ไม่รู้สิก็มันอยากเขย่านะโอ้โหวิ่งตูดบิดเลยเว้ยไม่เป็นไรหรอกนะเพื่อนก็แค่เขย่ากระป๋องสเปรย์เท่านั้นเอง